หากใครที่ต้องการซื้อขาย ID FIFA Online 4ต้องที่นี่เลยเพจรับซื้อขาย ID FIFA 4 By OAT บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน 100%แถมยังมีบริการรับดึงนักเตะขายยากและบริการโอน M อีกด้วย ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผม poppulu และเกม FIFA Online 4 นะครับผมวันนี้ผมเราจะมารีวิวทีมกันนะครับผมเป็น full team แมนเชสเตอร์ซิตี้นะ22 UCL กันนะครับนะ ก็บอกว่าซิตี้เพิ่งผ่านเข้ารอบไปเลยนะยิงไลป์ซิกไปถึง7-0เลยนะครับนะโอ้โหก็ทำให้ผลสกอร์รวมนี่คือเป็น8-1นะครับ นะสำหรับแมนซิตี้นะครับที่ผ่านเข้ารอบไปนะก็ ซึ่งคาดการณ์การที่อัพค่าพลังเนาะก็ทำไปแล้วนะเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะครับประมาณนี้นะครับคาดการณ์การเพิ่มค่าพลังก็น่าจะอัพประมาณช่วงวันศุกร์นี้นะครับศุกร์ที่จะถึงนี้ประมาณศุกร์วันที่24นะครับประมาณนั้นโอเคก็เดี๋ยวไปดูนักเตะในทีมกันดีกว่านะ Full City 22 UCL นะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไปดูกันไป โอเคก็นี่เลยนะเป็น Full Team Manchester City นะ22 UCL นะครับออกมาเป็นประมาณนี้เลยนะถือว่าสวยเลยนะทีมนี้นะโหดด้วยนะครับนะ ก็นักเตะนี่เลยนะในระบบ 4-1-4-1 นะจริงๆก็ 4-3-3 แหละแต่เล่นจริงมันจะเป็นประมาณนี้นะครับนะ ก็เริ่มด้วยกองหน้านะครับ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะก็ใส่แทรกซึมไปพลังแฝงคือมันดีอยู่แล้วนะเลี้ยงเร็วกับหลังเท้านะครับแล้วก็ คือฟอร์มยิง5ประตูนี่คือน่าจะต้องเพิ่มแน่นอนแต่เสียดายคือมันเพิ่มได้แค่1 stat นะเพราะพลังมันตันแล้วนะฮาแลนด์นะครับก็ ประมาณนี้นะค่าพลังนะครับบวก full ซิตี้เรียบร้อย123นะครับโคตรโกงนะถ้าเพิ่มอีกก็124โหมันโหดไปเรื่อยๆนะสำหรับฮาแลนด์นะครับโอเคเนาะราคาฮาแลนด์อยู่ที่ 125,000 ล้านนะครับโอ้โหจริงๆราคานี้ตีเอาก็ได้นะบวก1นะครับซื้อบวก1มาตีเอาดีกว่านะครับ แล้วก็มาที่ปีกสองข้างนะครับเป็นฟิโฟเดนนะครับกับริยาดบาเรสนะครับ 22U นะ ก็เสียดายที่ไม่มีแจ็คกิลิตนะเดี๋ยวว่าจะอัพเข้ามาอยู่นะ GM เขาน่าจะอัพเข้ามาอยู่นะครับนะ stat ก็เป็นประมาณนี้เลยนะคร่าวๆนะครับก็ความเร็วความพิ้วทั้งคู่นะเรื่องการยิงการอะไรก็ดีทั้งคู่นะสองคนนี้นะครับ นะพลังแฝงก็มีปั่น แล้วก็มีเลี้ยงผ่านเหมือนกันมาเลสปีนี้จาก long shot เป็น long pass แทนนะเปลี่ยนนะครับก็จริงๆอยากให้เป็น long shot มากกว่านะครับ พลังแฝงปีกก็ใส่ first touch เข้าไปเนาะราคาก็โฟเดนอยู่ที่ 7,000 ล้านนะมาเลสก็ 7,500 นะครับประมาณนั้นนะ ราคาพอกันเลย กลาง2คนนะครับเป็นกุนโดกันกับเควินเดอบรอยนะครับเดอบรอย 22U นี่คือก็เก่งนะช่วงนี้นะถือว่าพลังดีเลยน้ำหนักเพิ่มขึ้นด้วยมา5โลนะครับนะ ประมาณนี้นะพลังทั้ง2คนเดอบรอยกุนโดกันนะครับเดอบรอยก็โกงอยู่แล้วนะกุนโดกันก็ใช้ได้ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เป็นตัวแบบขึ้นเกมเนาะทั้ง2คนนี้นะครับ พลังแฝงก็มียิงไกลมี playmaker ทั้งคู่นะครับ ราคากุนโดกันก็ 10,000 ล้านนะครับเดอะบอยนี่ 40,000 ล้านเลยนะครับผมประมาณนี้นะ แล้วก็กลางรับครับผมตัวเดียวนะเป็นโรดรี้นะครับโรดี้ 22U มียิงไกลด้วยนะน่าสนใจมากเลยนะแบบมีช็อตนอกกรอบนี่ซัดได้อยู่นะโรดี้นะครับ พลังแฝงดีนะมี swerve ด้วยนะครับผมนะ เรื่องการเล่นเกมรับการยิงไกลอะไรดีอยู่แล้วส่งสั้นมันได้เยอะนะเพราะซิตี้มันบวกค่าส่งสั้นเนาะค่าส่งบอลนะประมาณนั้นเกมรับก็แน่นอยู่แล้วนะสำหรับโรดี้นะครับ ราคาโรดี้ก็ ประมาณ 10,000 ล้านนะครับประมาณนี้เนาะ มาที่แบ็กสองข้างนะครับผมเป็นนาธานอาเก้กับจอห์นสโตนนะนัดล่าสุดที่ใน UCL ก็คือเล่นแบ็กสองคนนี้และสโตนแบ็กขวาอาเก้แบ็กซ้ายนะครับ ก็จริงๆมันก็เล่นหลังได้แบ็กได้ซิตี้มันชอบอย่างเงี้ยเป๊ปมันชอบเอาตัวเซนเตอร์ไปเล่นแบ็กนะครับประมาณนั้นเนาะ โอเคก็ stat ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่อาเก้นี่จะลดไปเยอะหน่อยจาก114ลดไปเหลือ110ลดไป4 stat สโตนก็ลดไป3 stat ก็พอเล่นได้นะมันวิ่งได้นะอาเก้มันเร็วอยู่แล้วนะครับสโตนก็พอเล่นได้เหมือนกันเนาะสองคนนี้ พลังแฝงก็มี header เหมือนกันนะอาเก้นะครับสโตนนี่มีรถพยาบาลนะช่วงนี้เจ็บบ่อยนะครับ ราคาอาเก้ที่ 7,000 ล้านนะสโตนอยู่ที่ 5,000 ล้านเท่านั้นนะครับผม แล้วก็คู่หลังนะมานูเอลอาคันยี่กับรูเบนดิอาสนะครับคู่นี้คือแน่นนะ ส่วนสูงเท่ากันเลย187เท่ากันแต่อาคันยี่นี่รูปร่างจะใหญ่กว่าแล้วก็แน่นกว่าและเร็วกว่าด้วยนะครับนะพลังความเร็วนี่พอๆกันเลยนะครับสองคนนี้ แต่ก็ถือว่าได้อยู่เกมรับนะครับแน่นทั้งคู่นะ พลังแฝงอาคันยี่ก็มีเข้าปะทะด้วยนะครับตัวใหญ่มีความเร็วและมีเข้าปะทะแม่งโคตรดีเลยนะอาคันยี่นะดีอาร์ตก็ประมาณนี้มี header นะครับ ราคาอาคันยี่ที่ 7,000 ล้านนะดีอาร์ตนี่ 24,000 ล้านเลยนะครับโอ้โหก็แพงเหมือนกันนะแต่ก็ได้อยู่ แล้วก็ผู้รักษาประตูของเรานะ FP มันตันพอดีนะต้องใช้เป็นโจฮาร์ดนะครับเพราะว่าเอเดซอนนี่ FP 10 เลยไม่ไหวจริงนะก็เลยเอามาเป็นโจฮาร์ดลด FP แล้วกัน FP 5 คือส่วนสูงมัน 196อ่ะก็ถือว่า safe อยู่นะโจฮาร์ดนะก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ11ตัวจริงนะครับแล้วก็สำรองแจ็คกี้ลิดดีเอา 21U มาเล่นก่อนนะจริงเดี๋ยวรอ 22U เข้ามาเนี่ยน้องเขาน่าจะจัดนะจะขอยดีนะครับ ยูเล่นอาวาเลสนะครับนี่ก็เล่นทั้งหน้าต่ำได้แล้วก็กองหน้าได้เนาะแทนฮาแลนด์อะไรอย่างนี้แบร์นาโดก็กลางได้ปีกได้นะครับ เซโยโกเมสก็แบ็กซ้ายนะครับลาปอกอะไรประมาณนี้นะคาเซโลนี่ไปบาเยิร์นแล้วนี่น้องก็ซื้อมาเผื่อไว้ แล้วก็คายวอลเกอร์นะประมาณนี้นะครับประตูก็มีเอเดซอนบีท็อปไว้อยู่แต่น่าจะใส่ไม่พอนะครับประมาณนั้น โคพาเมอร์แล้วก็คาวินฟิลิปนะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ซึ่ง ซิตี้ทีมเราเนี่ย คือเป๊ปมันจะชอบเล่น2แผนมีอยู่ช่วงหนึ่งเป๊ปจะไปเล่นหลัง3นะก็จะมีเราก็จัดแผนหลัง3ไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้แผนหลักนะ4สมมติชีวิตจริงอันนี้คือ 4-3-3 นะครับ แล้วก็แผนหลักที่เป๊ปชอบเล่นคือหลัง3จะเป็นประมาณนี้เราก็จัดไปเรียบร้อยแล้วก็เล่นดีด้วยนะลองเล่นจริงคือเล่นดีมากนะแผนนี้นะครับ ก็จะหุบสโตนเนี่ยเข้ามาเป็นกลางรับนะครับแล้วก็อาเก้นี่จะหุบมาเล่นจากแบ็กซ้ายไปเล่นหลังตัวที่3เนาะประมาณนั้น ก็จะเป็นอาคันยี่ดีอาร์ตอะไรอาเก้ประมาณนี้เนาะ กลางรับก็จะเป็นแบบสโตนจากแบ็กขวาเนี่ยหุบเข้ามาเป็นกลางเนี่ย นะครับเป็นโรดี้กับสโตนที่เป็นกลางรับแล้วก็กุนโดกันกับเดบอยนี่จะเป็นกลางรุกนะแบบตัวทำเกมอยู่ข้างหน้าฮาแลนด์ข้างหลังฮาแลนด์นะครับฮาแลนด์ก็เป็นกองหน้าเนาะ แล้วก็ปีกก็จะเป็นมาเรสกับโฟเดนนะแบบปีกสองข้างนี่คือแบบว่า คือแผนเนี้ยมันลุกเต็มตัวมากเลยแบบเล่นจริงแล้วมันเล่นโอเคมากเลยนะแผนนี้ใครที่ทำ full ซิตี้นี่ลองก๊อปไปเล่นดูได้นะแผนนี้คือโหดมากเลยนะ คือพอสมมุติเรา เล่นเกมรับอ่ะเรากดแผนนี้ เล่นเกมรับก็กดแผนนี้นะนักเตะก็จะลงมาเล่นเกมรับหลังสี่เหมือนเดิมแต่พอเราเล่นเกมรุกปุ๊บเราได้บอลมาสวนเป็นเกมรุกปุ๊บกดแผน2ทันทีนี่มันจะเป็นแผนนี้มันจะบุกดีมากนะครับ นะประมาณนี้นะก็เดี๋ยวไปดูแผนแท็กติกกันนะครับเดี๋ยวดู team color ก่อน team color ซิตี้ปัจจุบันก็จะได้ OVR บวก3อ่านเกมบวก3ส่งสั้นบวก3แล้วก็ได้ ซิตี้21 22นะครับก็จะได้8คนนะส่งสั้นบวก3คุมบอลบวก3อ่านเกมบวก2เลี้ยงบอลบวก2นะประมาณนี้นะครับเน้นส่งบอลนะครับประมาณนั้นนะ มาแผนแท็กติกกันก็จะเป็นอันนี้คือแผนแรกนะ แผนที่หลัง4นะครับอันนี้แผนหลัง4ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแผนประมาณนี้แล้วแท็กติกนักเตะประมาณนี้นะครับแผนหลัง4อันนี้พอเวลาเล่นเกมรับให้กดแผนนี้นะครับแต่พอเล่นเกมรุกนี่เลยแผนหลัง3ก็จะเป็นแท็กติกประมาณนี้ นะครับก็จะบุกไปเลยไม่ต้องลงเนี่ย4ตัวเนี้ยไม่ต้องลงเลย5ตัวบนนะไม่ต้องลงนะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็นตัวรออยู่รับบอลให้เขาแบบถ่ายบอลมาแล้วก็ย้ายซ้ายย้ายขวาเนาะกลางรับ2คนหลังก็3คนไม่เป็นไรเพราะเราเล่นเกมรุกนะครับก็จะลด ตัวเกมรับแล้วไปเพิ่มตัวเกมรุกนะจากที่เป๊ปเคยทำนะครับนะ แล้วก็แท็กติกทีมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีเลยต่อบอลย้ายไปย้ายมาเดี๋ยวมีพื้นที่เองในกรอบแล้วตัวมันจะสอดเข้าไปในกรอบเยอะมากนะครับเพราะ ตัวรุกตรงนี้มันเยอะมากเนี่ยตรงเนี้ยจ่ายจ่ายจ่ายเดี๋ยวมันจะมีตัวมารอรับบอลเต็มไปหมดนะครับนะประมาณนี้เนาะ โอเคครับแล้วก็บทบาทนักเตะนะกัปตันก็เป็นกุนโดกันนะครับ ลูกโทษก็ ฮาแลนด์นะครับเดอะบอยก็เตะมุมกับมาเรสละกันเนาะแล้วก็ฟรีคิกก็เป็นเดอะบอยหมดเลยนะครับนะก็ โอเคเนาะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์การทำประตูของ full team แมนเชสเตอร์ซิตี้22 UCL กันนะกับแผนหลัง3ที่เราเล่นกันเมื่อกี้เนี่ยที่ให้ดูเมื่อกี้นะว่าจะโหดจะโกงขนาดไหนนะครับผม ไปดูกันไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทำประตูของ Full Team Man City 22 UCL กันนะครับก็ช็อตนี้ขึ้นมาตั้งบอลที่สโตนนะอันนี้เราเล่นแผนหลัง3นะครับนะเวลาขึ้นเกมรุกเราจะเล่นแผนหลัง3ที่เป็นแบบว่าหลัง3แล้วตัวรุกเยอะๆนะครับ ตอนนี้ยัดมาถึงเดอะบอยออกมาที่แบร์นาโดซินวา แบร์นาโดสุดเส้นหาตัวจ่ายและยัดมาที่ฮาแลนด์เรียบร้อยเลยครับผมนะโอ้โห คือแผนเนี้ยข้อดีเลยนะ มันจะมีตัวในกรอบสอดเข้าไปในกรอบทำประตูเยอะมากนะกุนโดกันเดอะบอยอะไรนี้จะสอดเข้าไปแล้วปีกสองข้างก็จะสอดเข้าไปอีกนะครับนะ คือข้อดีคือตัวรุกเยอะมากนะปรับตามที่เป๊ปเขาทำเลยนะในชีวิตจริงนะครับนะ เนี่ยพอเราต่อบอลอย่างเงี้ยแล้วถ้าพื้นที่เราไม่ได้เราต้องขยายสนามออกไปให้กว้างนะครับแล้วตรงกลางมันจะโล่งแล้วมันมีพื้นที่ต่อบอลนะครับ แล้วมาที่โรดี้ตรงนี้ครับกุนโดกัน ชิงมาที่ฮาแลนด์ครึ่งหนึ่งทีหลุดเลยครับผมเขาเข้าพรวดลูกนี้แล้วหลุดมาปั่นเสาแรกเข้าไปนะครับฮาแลนด์เห็นปะ คือเราต้องพยายามแบบว่าบางช็อตต้องต่อบอลไปก่อน เดี๋ยวต่อไปสักพักหนึ่งขยายสนามไปส่งเข้ากลางมามันจะมีพื้นที่เองนะแบบมันจะมีช่องเปิดเองนะฮะมันช่องเปิดแล้วเห็นปะฮาแลนด์ก็คลึงปุ๊บหลุดเลยวิ่งมาง่ายๆเลยนะช่องมันเปิดแล้วนะครับ แล้วช็อตนี้ครับกุนโดกัน แบบขึ้นเกมไม่ได้ก็จะย้อนมาตั้งที่สโตนกับโรดี้นะมี2ตัวให้ตั้งบอลเนี่ยพอจ่ายไม่ได้ก็ย้อนนะครับ เราต้องใจเย็นนะแผนนี้นิดนึงมันจะมีช่องมันเองนักเตะมันจะวิ่งทำช่องกันเอง มาแล้วช็อตนี้ฮาแลนด์ทำช่องแล้วปะแล้วก็ low dive เข้าไปปะ คือมันก็ง่ายอยู่นะตรงที่ มีตัวสอดในกรอบเยอะนะครับนะประมาณนั้นนะครับเดอะบอยกุนโดกันฮาแลนด์สอดกันพยายามวิ่งหาช่องกันในกรอบเนาะ มันคือมันเกมรุกเต็มๆเลยแต่พอเราเล่นเกมรับเราต้อง ปรับไปเล่นหลังสี่นะครับ แต่ตอนนี้เห็นปะฮาแลนด์ถ้าไม่ได้ก็ย้อนนะสโตนกับโรดี้มันจะรอตั้งแบบรอรับบอลนะถ้าขึ้นไม่ได้นะครับ มาที่กุนโดกันตรงนี้ ลากเข้ามาตรงกลางเลย มาให้สโตนเนี่ยสโตนจ่ายไม่ได้ปุ๊บเราก็ต้องเดินไปก่อนเพราะไม่มีใครมาเข้าบอลนะมันเป็นตัวตั้งเกมนะครับ แล้วตอนนี้แบร์นาโดมาให้เดอะบอยแล้วข้างใน 3-4 คนมาให้ฮาแลนด์เรียบร้อยเลยครับนะเห็นว่าในกรอบ 3-4 คนยืนกันเรียงอะแล้วฮาแลนด์โล่งสุดเราก็จ่ายให้ฮาแลนด์เลยแปรขวายังเข้าเลยนะลูกนี้นะ โหหน้าโกขนาดนั้นนะครับฮาแลนด์คมอยู่แล้ว มาครับแบร์นาโดมาเดอะบอยไปให้ไปได้แต่ยัดมาถึงฮาแลนด์อยู่ ฮาแลนด์ย้อนก่อนนะมันหาไม่ได้มันก็ย้อนมาตั้งที่โรดี้ แล้วก็ตั้งที่ชิงกันที่สโตนสองคนนี้นะครับตัวขึ้นเกมแล้วมาที่กีริตแล้วมันจะรอรับบอล แจ็คกีริตพื้นที่ริมเส้นว่างกีริตยังไง ย้อนที่สโตนก่อนเห็นไหมขึ้นไม่ได้ก็ย้อน แล้วมันจะมีตัวมารับบอล พอรับบอลปุ๊บเราก็จ่ายยัดเข้าในไปถึงเดอะบอยแล้วก็ชิ่งมาที่กุนโดกันแล้วก็โลหักข้อเข้าไปนะครับ มันต้องใจเย็นนิดหนึ่งนะ ย้ำว่าต้องใจเย็นนะครับแผนนี้ ต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีช่องมันเองนะครับ ในตรงนี้ก็โลได้เข้าไปสวยงาม โลหักข้อแล้วกุนโดกันโลโคตรแรง ตอนนี้มาแล้วแบร์นาโด เดอะบอย ย้อนมาตั้งโรดี้ก่อนเนี่ยตั้งเกมที่โรดี้สโตนยังไงหาไม่ได้ก็ตั้งที่โรดี้แล้วออกมาที่อาเก้ครับขยายสนามก่อนเป็นกองหลังก็ขึ้นมาได้นะ และตอนนี้กุนโดกันชิงมาที่เดอะบอยหักข้อหายเลยครับผมโอ้โหยิงไกลก็ได้ถ้ามีเหลี่ยมนะ แต่ส่วนน้อยจะไม่ค่อยได้ยิงเพราะมันจะเน้นต่อเข้าไปในกรอบมากกว่านะครับแต่ถ้ามีเหลี่ยมอย่างนี้ก็ลองหักได้เพราะเดอะบอยมันก็หักโกงอยู่แล้วนะครับ แต่ช็อตนี้อีกฝั่งขึ้นมา ออกมาที่ริมเส้นเปิดมาตรงนี้เซฟไว้ได้แล้วช็อตสวนเราต้องเปลี่ยนแท็กติกครับเป็นแผน2ครับลุกแล้ว แล้วช็อตนี้กุนโดกันเห็นฮาแลนด์แทงไปเลยครับผมวิ่งมาแล้วเออร์ลิงฮาแลนด์ ฮาแลนด์ล็อกหนึ่งทีเข้าขวายิงไม่ได้ต้องล็อกเข้าซ้ายแต่ยังได้ซ้ำครับลูกนี้นะโอ้โหดวงยังดีอยู่นะครับ คือมันเข้าขวาขวาสามมันยิงยากนะก็เลยต้องล็อกเข้าซ้ายทีนึงแต่ยังดีที่ได้ยิงนะครับ โอ้โห ยิงติดบล็อกไปแล้วทีหนึ่งนะครับยังได้อยู่นะฮาแลนด์ โอเคนะ ตอนนี้ขึ้นเกมครับ ยัดมาถึงเดอะบอย ฮาแลนด์ โรดรีครับผมแล้วเห็นกีลิชตรงนี้แตะ first touch ไปแล้วไปแล้วครับหลุดไปหนึ่ง แจ็คกีริชเข้าในมาที่ฮาแลนด์ต่อมาที่กุนโดกันครับแล้วก็โลซ้ายเข้าไปครับผมนะเดอะบอยกุนโดกันมันเป็นตัวที่จบสกอร์ในกรอบดีมากนะครับ แล้วก็ลูกนี้คือมันนักเตะมันจะสอดเข้าไปในกรอบดีเพราะว่าแผนเราตั้งไว้แบบให้มันขึ้นอย่างเดียวนะครับให้สอดเข้าไปในกรอบนะ กองกลางลุก2คนนะครับ แต่ช็อตนี้ครับดีอาร์แย่งได้แล้วแล้วก็เปลี่ยนแท็กติกทันทีนะ มาที่โรดรี้ แล้วข้ามมาเลยแจ็คกีลิดหลุดมาครับริมเส้น แล้วก็ย้อนมาที่กุนโดกันต่อที่เดอะบอยแล้วตรงนี้โฟเดนโล่งๆก็โลเข้าไปครับนะฮะต่อเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีตัวสอดเข้ามารับบอลแล้วมันพร้อมยิงตลอดนะครับในกรอบนะ ตัวในกรอบเยอะมากนะแผนนี้เกมลุกนี่คือโคตรดีนะครับ นะสุดยอดเลยเนี่ยต่อแบบนี้ปุ๊บแล้วตัวมันจะรอให้เจาะให้ต่อบอลเรื่อยๆนะครับแล้วก็ยิงได้โล่งๆนะครับ แล้วช็อตนี้แย่งได้ครับเปลี่ยนแท็กติกเลย ฮาแลนด์กระชากไปแล้วฮาแลนด์มาที่กุนโดกันแล้วแจ็คกิลิตหลุดมาตรงนี้เอี้ยวนิดนึงแต่ปั่นติดโอ้โหเสียดาย แต่ยังได้ที่ฮาแลนด์มารับบอลยิงเข้าไปนะต้องให้ฮาแลนด์นะครับ <laughs> กิลิตหลุดมาเมื่อกี้คือถ้าเอี้ยวขวาปั่นขวาจบเลยนะแม่งไปปั่นเท้าซ้ายก็เลยติดนะแต่อย่างดีที่ฮาแลนด์ยังได้จบนะต้องให้ฮาแลนด์จบไป <laughs> แจ็คกิลิตจบไม่ได้ไม่คม เนี่ยฮาแลนด์จบเรียบร้อยเลยคมๆเข้าไปนะครับ แล้วช็อตนี้ครับอีกฝั่งขึ้นเกมมาอยู่นะอันนี้เราเล่นแผนหลังสี่นะถ้าเล่นเกมรับกดหลังสี่แต่พอเราแย่งบอลได้ปุ๊บกดแผน2หลัง3ขึ้นเกมลุกทันที นะครับแล้วช็อตนี้มาที่แจ็คกิลิต ยึกยักไปหนึ่งทีครับไปแล้วแจ็คกิลิตกระชากไปแล้วครับ ฮาแลนด์ เนี่ยไม่ต้องรีบนะเดินรอหาช่องแล้วก็เปิดข้ามมาเลสตรงนี้ดึงมาแล้วก็ให้เดอะบอยโลเข้าไปครับผมโอ้โห ตัวเกมลุกมันเยอะนะครับ นะก็เลือกการจะยิงเองก็ได้จะจ่ายก็ได้จะโอ้โหอะไรก็ได้ได้หมดนะ แต่ตัวในกรอบจะยืนรอเยอะมากนะแผนนี้คือดีเลยนะครับ นะลองไปปรับใช้ดูได้นะแต่ต้องใจเย็นนิดนึงเรื่องการต่อบอลนะครับเพราะมันนักเตะมันจะหาช่องกันตอนเราต่อบอลเนาะ แต่ช็อตนี้ครับเอ้ายังไง คุณโดการยังได้โรดี้แล้วพอได้ส่วนเห็นปะ พอเราเล่นเกมลุกแล้วเราเปลี่ยนแผนทันทีมาที่มาเลสลูกนี้เบียดแย่งได้เฉยเลยมาเลสแล้วไปแล้วครับ มาเลสกระชากมีฮาแลนด์ทำทางไปตรงนู้นมาเลสหลุดมาก็ปั่นตรงนี้เรียบร้อยเลยครับผมนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับไฮไลท์การทำประตูของแมนซิตี้ 22U กับแผนหลัง 3 ของเป๊ปนะครับนะบอกเลยว่า ลุกมัน จริงๆนะครับนะเพราะตัวลุกในกรอบเยอะมากนะครับนะลองไปปรับใช้กันดูได้นะครับนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะใครชอบใจการรีวิวทีมแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมนะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายครับ
Upside down.